ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ผาแต้ม นะครับแต่ว่าตัวบริเวณนี้ไม่ใช่ตรงผาแต้มผาแต้มจะอยู่ข้างล่างนะครับ เอ่อผมไม่แน่ใจว่าผาอะไรนะครับผมว่าเป็นจุดสูงที่สุดของของผาแต้มแล้วล่ะ นะครับฝั่งที่เราเห็นตรงข้าม แม่น้ำที่เราเห็นตรงนี้คือแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือประเทศลาว นะฮะ โอ้กว่าจะเดินผ่าสายฝนมาได้ นะครับข้ามมาฝั่งนู้นนะครับเห็นหน้าผา สูงใหญ่เลย นะครับ ก็เป็นฝั่งลาวนะครับรูปแบบก็จะแตกต่างกัน นะครับ แล้วก็ปลายนู่นก็เป็นแม่น้ำโขงลงไป นะครับที่เราเห็นลานหินข้างล่างนะครับตรงนี้โค้งๆนี่นะครับปึ๊บ ตรงนี้ข้างล่างก็คือผาแต้มนะครับที่มีภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ นะครับเมื่อกี้ผมก็ลงจากทางด้านนู้นนะครับ ลงข้างล่างแล้วก็ชมแล้วก็เดินย้อนกลับมานะครับมันถึงผาหมอนผมไม่แน่ใจว่าส่วนไหนนะครับข้างล่างเมื่อกี้โอ้บรรยากาศดีมากไม่ได้ถ่ายมา ผมอยากให้ดูนะครับ ผมว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยทีเดียวที่มีหน้าผาสูงชันขนาดนี้ นะครับแล้วก็ ข้างล่างเป็นที่ราบลุ่ม นะครับอาจจะเกิดด้วยปรากฏการณ์ธรรมทางธรรมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับน่าทึ่งเลยทีเดียวนะครับแม่น้ำโขงก็ ไหลเรื่อยไม่มีวันหยุด นะครับ ทำให้ผมรู้สึกรักแม่น้ำโขงมากเลยทีเดียว นะครับ นะเห็น โอ้สุดขอบฟ้าทางนู้นเลยนะครับไม่รู้ภูเขาอะไรเยอะแยะไปหมด นะครับ มีจุดหนึ่งอ่ะแถมให้นะครับลานหินที่นี่ผมว่ามันแปลกประหลาดเลยทีเดียว นะครับ เหมือนแค่เอากระดาษฟอยล์มายู่ยู่ยู่ไว้ นะครับเป็นภูเขาเล็กๆเต็มไปหมด ครับ